จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจ เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
สนับสนุนโดยศูนย์แพทย์เฉพาะทางเที่ยงคืนโรงพยาบาลเจ้าพระยาโทร 02-884-7000 มา
สวัสดีค่ะมาเจอกันแล้ว
สวัสดีค่ะตอนใหม่ล่าสุดมาแล้วค่ะนะคะ
ค่ะชื่อตอนว่ารักแรกมันลืมยากพี่อ้อย
ไม่คุ้นเลยใช่ไหมคะ <laughs> มันคือท่อนเพลงเลยนะเนี่ยรักแรกมันลืมยากแต่เป็นแบบนั้นจริงๆเวลารักแรกที่มันยังอยู่ในความทรงจำหรือบางคนมีความรู้สึกว่าก็มันเป็นรักแรกอะไม่อยากสูญเสียรักแรกไปลองดูซิว่าแต่ละคนเจออะไรกันมาบ้าง
ค่ะ โอเคเริ่มต้นกับน้องจ๋านะคะ
ค่ะ
น้องจ๋าบอกว่าตอนนี้หนูอายุ35แล้วหนูเป็นคนหนึ่งที่ลืมรักแรกไม่เคยได้เลยจากช่วงม.ปลายจนถึงทุกวันนี้ซึ่งเป็นการแอบรักเพื่อนโอ้โห หนูจำได้ยาวนานมากจริงๆ
<laughs> คลาสสิก <laughs>
หนูทำกิจกรรมเยอะเลยได้สนิทกับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งแต่หลังๆมาเขาแกล้งหยอกล้อหนูมากขึ้นชอบมานั่งข้างๆชวนคุยมากขึ้นจนเพื่อนในห้องแซวทำให้หนูในวงเล็บนะคะแอบคิดไปเองว่าเขาแอบชอบหนูแต่ตัวหนูสิคะดันชอบเขาขึ้นมาจริงๆเป็นรักครั้งแรกในชีวิตหนูเลยความรู้สึกก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่หนูไม่กล้าบอกเขาจนเวลาล่วงเลยมาจนม.6 เทอมสุดท้ายหนูมารู้ว่าเขาไปคบกับรุ่นน้องไม่รู้ว่าไปสารภาพรักกันตอนไหนตอนนั้นหนูชาไปทั้งตัวกลับมาบ้านร้องไห้หนักมากและหนูก็ตีตัวออกห่างจากเขาจนถึงวันจบการศึกษาหนูตัดสินใจให้เพื่อนโทรไปบอกเขาว่าหนูชอบเขาเขาตอบเพื่อนกลับมาว่าทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้หนูไม่รู้หมายความว่าอะไรหนูทั้งเสียใจโทษตัวเองที่ไม่กล้าจนป่านนี้หนูก็ยังไม่เคยชอบใครเลยนอกจากเขาหนูไม่รู้จะทำยังไงให้ใจมัน move on ได้สักทีค่ะ
หนูอายุ35ปีแล้วลูกนั่นคืออดีตสมัยนู้นอย่างต่ำก็น่าจะมี 10-20 ปีได้นะคะคือบางทีอ่ะการที่เขาพูดว่าทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้ไม่รู้ค่ะเราอาจจะไปยึดติดกับคำนี้เนาะแต่พี่อ้อยเชื่อว่าและทำไมต้องรอเราบอกถ้าเกิดเขาชอบเราจริงๆเรื่องแบบนี้เขาเคลื่อนตัวง่ายจะตายแล้วเวลาที่ผู้ชายสักคนชอบผู้หญิงสักคนเขาจะมีกรรมวิธีหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อที่จะแสดงความเป็นเจ้าของหรือแม้แต่บอกรักซะเลยเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวกลัวคนอื่นจะมาบอกรักแล้วทับซ้อนกันเพราะฉะนั้นพี่ว่าอย่าไปยึดติดกับคำนี้ที่สุดแล้วตรงนั้นเนี่ยเผลอๆนะเขาก็พูดไปแบบนั้นแหละแต่ในที่สุดแล้วเราเองต่างหากที่ยึดติดกับคำนี้มาเป็น10 ปีและตอนนี้ทุกคนควรเคลื่อนตัวไปมีชีวิตและมีความสุขในโลกของเราเองได้แล้ว
ค่ะแล้วเอาจริงๆนะคะจากวันนั้นมาถึงวันนี้เนาะเป็น10
ค่ะ
ปีมาแล้วเนี่ย ต่อให้วันนี้หนูกลับไปเจอเขาอีกนะเขาก็ไม่ใช่คนเดิมแล้วนะ
ค่ะ ใช่
เวลาผ่านไปเป็น10กว่าปีเปลี่ยนคนเราเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนทุกอย่างไปแม้แต่รูปร่างหน้าตาด้วยซ้ำไป
ค่ะ ใช่ ค่ะ
งั้นวันนี้ถ้าหนูเจอเขาเขาก็เป็นคนใหม่แล้วค่ะเขาไม่ใช่คนเดิมแล้วแหละแต่หนูต่างหากที่ยังยึดติดกับความเพ้อฝันในวัยเด็กอยู่
ค่ะ
พี่ไม่ว่าอะไรถ้าหนูจะยังไม่อยากรักใคร เนาะก็เป็นสิทธิ์ของหนูถ้าหนูมีความสุขกับชีวิตวันนี้โดยที่ไม่ต้องรักใคร
ค่ะ
ก็หนูก็สามารถจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้นะคะ ก็อย่าไปยึดติดว่าเพราะเขาเลยค่ะทำให้หนูแบบไม่กล้ารักใครไม่จริงหรอกพี่ว่าหนูยังไม่เจอใครที่หนูอยากจะรักมากกว่า
อืม <chuckles> ค่ะนะคะนะถ้าบอกว่า move on ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะแค่คิดถึงแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เป็นณปัจจุบันพอแล้ว
ใช่ค่ะเคยไหมพี่อ้อยเวลาที่แบบว่ามีคนมาขายของอ่ะ
นะ ค่ะ
แล้วเราบอกไม่มีตังค์อ่ะ
<chuckles> ใช่ๆแต่ยังไม่ซื้อ
ความจริงเรามีตังค์นะแต่เราไม่อยากได้
อา
ใช่เพราะคำตอบหนึ่งมันไม่ได้หมายความอย่างนั้นจริงๆนะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาตอบด้วยความหมายอะไรแต่
ค่ะ
วิธีการตอบของเขาก็ยังอยู่ดีอะว่าเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะกลับมาหาเราอยู่ดีถ
ใช่ หูรือไม่แม้แต่ทุรนทุรายเนาะคิดดูว่าทำไมมาบอกตอนนี้โอ้ชีวิตเขาเคลื่อนตัวไปถึงไหนแล้วอะ
กไหมคะ แค่นั้นอะ ใช
ถ้าบัง่เอิญเขารักเรามากๆเขาอาจจะมีโอกาสที่อะเฮ้ยพอเขาเลิกกับคนนั้นปั๊บ <tsk> ตายละฉันจะต้องตามหาเธอให้เจอแต่เขาไม่
หนูคิดถึงเขาก็ได้ค่ะแต่คิดถึงแบบที่มันไม่มีอะไรเป็นไปได้อะ
ค่ะ ใช่
เหมือนเวลาพี่ชอบดาราเกาหลีอะ
<laughs> พี่ฉอดคือยกตัวอย่างเห็นภาพชัดๆเลยอะค่ะ
ใช่ไหมคะสมมติพี่ชอบคิมซอนโฮอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่มีวันได้เจอกันน่ะแต่ก็ชอบไงแล้วไงล่ะคะก็แค่นั้นแหละ
ค่ะ ก็เพลินๆมีความสุขกับความรู้สึกชอบ
ค่ะ ค่ะ
นะคะน้องท็อปค่ะผมลืมแฟนไม่ได้ คนนี้เป็นรักแรกของผมเลยนะเขาเป็นฝ่ายทักมาจีบผมก่อนตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเพื่อนคงอยากคุยด้วยเพราะอยู่ห้องเดียวกันแต่คุยไปสักพักผมก็มองว่าเอ้ยเขาก็น่ารักด้วยแหละแต่พอคุยไปผมรู้สึกอยากเลิกคุย
อ้าว
เอ้าเพราะอยู่ห้องเดียวกันกลัวว่าจะเสียเพื่อน
อ้าว
ผมก็เลยเมินแชทไป2วันช่วงนั้นโรงเรียนจัดกีฬาสีเขาทักมาหาผมว่าไปหาได้หรือเปล่าผมบอกว่าได้แล้วเราไปนั่งอยู่2คนแบบ feel แฟนจับแก้มเล่นกันปกติก็เลยคุยกันต่อมาบวกกับเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยน่ารักดีนะคุยๆไปเถอะซึ่งตอนนั้นผมไม่สบายเขาก็ดูเป็นห่วงก็เลยคุยกันเรื่อยมาตอนนั้นมีความสุขมากตกลงขอเป็นแฟนตอนนั้นอะไรๆก็ดีไม่เคยทะเลาะกันเลยจนโรงเรียนปิดเทอมเราก็ไม่ได้เจอกัน2อาทิตย์ช่วงนั้นแย่มากรู้สึกคุยกันน้อยลงเพราะว่าไม่มีอะไรจะคุยคุย1คำหายไป2ชั่วโมงช่วงนั้นผมชอบฝันว่าเลิกกันเพราะผมเป็นคนคิดมากวันหนึ่งเขาก็มาบอกเลิกผมจริงๆผมคิดไว้อยู่แล้วว่าจะต้องจบแบบนี้แต่พอไปเปิดแชทเจอรูปเก่าๆน้ำตามันไหลทุกวันเลยผ่านมา4เดือนผมก็ลืมไม่ได้แถมต้องเจอหน้ากันทุกวันผมควรทำยังไงดี
ค่ะถ้าถามว่าควรทำไงก็ต้องบอกว่าก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะก็ทำตัวเป็นปกติแล้วกันเนาะ
ค่ะ อืม
ในที่สุดแล้วอะค่ะถ้าสมมติว่าใครอีกคนหนึ่งเขาไม่ได้รู้สึกตรงกันกับเรามากพอ
ค่ะ
ที่จะไปต่อเราก็จะทำอะไรไม่ได้แล้วไม่ต้องห่วงนะน้องท็อปอันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหม
อืม ค่ะ
หนูจะเจออีกหลายครั้ง <laughs> เอาจริงๆในชีวิตของคนเรานะคะเราจะมีโอกาสได้ไปเจอเอาคนที่เรารักเขาเขาไม่รักเราหรือเขารักเราเราไม่รักตอบอะไรเงี้ยอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นในช่วงเวลา4เดือนที่ผ่านมาค่ะถ้าจะยังคิดถึงอยากจะร้องไห้น้ำตาไหลก็ได้ก็ไม่เห็นแปลกนี่น้ำตาของเราเองนะไม่ได้ไปซื้อไปหาไม่ต้องจ่ายตังค์เพราะฉะนั้นก็ร้องไห้เสร็จแล้วก็เช็ดน้ำตาและชีวิตมันก็ต้องไปต่อ
<chuckles> ใช่ๆ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันอาจจะเป็น4เดือน4ปีหรือ 4 อาทิตย์อะไรก็แล้วแต่ แต่ละคน
ค่ะ
ความสามารถในการลืมและความสามารถในการจำของคนแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ
ค่ะ
ถ้าต้องเจอหน้ากันทุกวันก็แค่บอกว่า บอกกับตัวเองว่าเขาคือคนที่แบบ เรารู้สึกดีนะแต่เขาไม่ได้รู้สึกดีกับเราเท่าที่เรารู้สึก
อืม ค่ะ
มันก็แค่นั้นเอง
ค่ะความรักเป็นเรื่องของการเลือกซึ่งกันและกันเราอะรอและเลือกเขาแต่ดูเขานะคะคุยคำหนึ่งหาย2 อาทิตย์แปลว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราไม่ได้มากเท่าเราแปลว่าสิ่งหนึ่งที่น้องต้องยอมรับความจริงคือรักเราไม่เท่ากัน และต่อให้เรายังต้องเจอหน้าทุกวันยิ่งต้องบอกตัวเองได้ง่ายขึ้นด้วยซ้ำว่าก็เจอไงแต่ขนาดไม่มีใครเขายังไม่เห็นรักเราเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรเขาไม่เลือกเราเราก็ยังมีคุณค่าของตัวเองแล้วต่างคนต่างเดินหน้าในเส้นทางของตัวเองเถอะ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปน้องทับทิมค่ะน้องทับทิมบอกว่าคบกันมา4 เดือนแล้วแต่แฟนเนี่ยยังลืมแฟนเก่าที่เป็นรักแรกของเขาไม่ได้
อืม
ยังเพ้อถึงตลอด
ค่ะ
ตอนคบกันช่วงเดือนแรกๆเขาก็แอบคุยกันหนูรู้ก็เลยไปถามว่าคุยทำไมเขาบอกว่าแค่คุยไม่ได้อะไรแค่น้องเข้ามาปรึกษาเรื่องเรียนหนูก็บอกว่าขอให้เลิกคุยได้ไหมยังไงเขาก็เป็นแฟนเก่าคงไม่มีใครชอบให้แฟนไปคุยกับคนเก่า แต่ช่วงประมาณ2 เดือนที่คบกันเราเข้าใจกันดีหนูรักเขามากๆรักมากจนทำอะไรให้ทุกอย่างเชื่อใจเขาแต่เขาก็ยังแอบไปคุยกันแอบไปหากันหนูมารู้ทีหลังคือเสียใจมากๆค่ะร้องไห้ตลอดแต่เขาก็มาขอโทษหนูก็ให้อภัยทุกครั้งเพราะรักเขา
อืม
และตลอดเวลา4 เดือนที่คบกันมาเขาก็ยังไม่สามารถลืมรักแรกของเขาได้
อืม
จนตอนนี้เขาเลิกกับหนูโดยหนูเป็นฝ่ายบอกเลิกเขาไปเพราะไม่สามารถทนเห็นเขาเพ้อถึงคนเก่าถึงเขาจะบอกว่ารักหนูแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะรักหนูจากใจจริงๆไหมแต่เขาบอกว่าเขาจะลืมทุกอย่างให้ได้แล้วเขาจะกลับมาหาหนูเองแต่หนูก็ยังเห็นว่าเขายังรักคนเก่าและยังรอให้คนเก่ากลับมาหนูเลยไม่รู้ว่าควรจะรอไหมในใจมันแอบมีความหวังเล็กๆอยู่ค่ะว่าเขาจะกลับมาหาหนูได้จริงๆขอคำแนะนำค่ะ
ค่ะถ้าพี่พูดแบบที่ไม่รู้สิถ้าน้องทับทิมฟังอาจจะบอกพี่ใจร้ายพี่รู้สึกว่าจะรออะไรอะทับทิมในวันและเวลาที่เป็นเราคบกับเขาเขายังไม่เห็นดูแลหนูเลย ขนาดเป็นแฟนกันนะเขาก็เฝ้ารอคนเก่าอยู่ตลอดเวลาจะเป็นรักแรกรักไหนก็ตามทีอะค่ะที่สำคัญคือเขาไม่ได้รักเราเท่าที่เขารักคนเก่าและพี่ยังเชื่อว่าเขาแอบรอคนเก่าอยู่ตลอดเวลาด้วยซ้ำ บางทีมันไม่แฟร์ต่อใจคนใหม่เหมือนกันนะไปดึงมาใกล้ๆเผื่อว่าจะได้ลืมแฟนเก่าแล้วก็ค้นพบว่าไม่ลืมทำยังไงดีล่ะเอาแล้วหัวใจคนใหม่ทำยังไงอะคะทับทิมทำไมหัวใจของเราความรักดีๆของเราต้องถูกทำร้ายเพียงเพราะว่า มาขอคบไปพลางๆก่อนแล้วกันนะเพราะว่ายังไงก็ตามคนเก่าก็ยังไม่มองเขาสักทีพี่ว่าหัวใจเราก็มีค่าเกินกว่าจะเป็นดาราสมทบให้เขาคบเพื่อรอคนเก่าอะทับทิม
พี่ว่าเขาไม่แฟร์แล้วเขาก็ไม่แมนด้วย
อืม ค่ะ ใช
เอาจริงๆนะถ้าเกิดสมมติว่ายังรู้สึกตัวว่ายังลืมคนเก่าไม่ได้ก็แค่บอกกันแล้วก็ไป
่ ค่ะ
อย่ามาแบบกลับไปกลับมาแบบนี้อันนี้สุดอย่างที่บอกค่ะเหมือนทดลองอ่ะเหมือนเอาเราเป็นหนูทดลองว่า
อืม ค่ะ
ฉันจะลืมแฟนเก่าได้ไหมแต่พอทดลองแล้วลืมไม่ได้ว่ะงั้นกลับไปดีกว่าอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วต้องบอกก่อนนะคะทัพทีมถ้าหนูบอกว่าหนูรักเขามากจนกระทั่งพอเขากลับมาทีไรหนูก็เปิดรับเขาทุกที หนูก็จะกลายเป็นของตายมากขึ้น
ค่ะ
คราวนี้เขาก็จะสบายใจมากขึ้นกับการกลับไปกลับมา เพราะฉะนั้นถ้าบอกเลิกแล้วต้องเลิกให้จริงนะ
อืม
แล้วก็ต้องเข้าใจด้วยอะว่าต่อให้หนูได้เขากลับมาพี่ก็ไม่รู้ว่าหนูจะไว้วางใจได้ขนาดไหนไม่รู้เหมือนกันว่าวันไหนเขาจะกลับไปหาแฟนเก่าอีก
ค่ะ
ต่อให้เขามาเป็นแฟนกับหนูจะเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีแต่สุดท้ายใจเขายังอยู่กับแฟนเก่าอ่ะเดี๋ยวเขากลับไปอีกหนูก็จะเจ็บเจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บซ้ำเจ็บซากนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
อย่าเลยค่ะไม่รู้ว่าจะรออะไรจริงๆอย่างที่พี่อ้อยว่าเนาะเสียเวลาชีวิตเปล่าๆ
ค่ะ ค่ะนะรู้ว่าน้องเสียใจค่ะเสียใจแล้วเดินหน้าต่อไปอยู่ในพื้นที่ของเราดีกว่าอยู่ๆพัฒนาตัวเองเป็นแฟนเก่าที่เขาไม่เคยเห็นค่าหัวใจของเราเลยนะคะน้องบิวค่ะแฟนคนนี้ถือว่าเป็นแฟนคนแรกที่หนูจริงจังและรักมากคบกันมาจะ3 ปีละเรื่องของเรื่องคือหนูเป็นพวกชอบสืบนั่นไง
ค่ะ
ตามประสาผู้หญิงส่วนใหญ่เลยนะคะและสืบเก่งมากด้วยหนูรู้หมดเลยว่าแฟนเก่าก็มีใครบ้างตอนนั้นที่สืบเพราะแค่อยากรู้เฉยๆไม่เคยไปยุ่งหรือเอาเรื่องของแฟนเก่ามาพูดให้เราต้องทะเลาะกันจนไปเจอว่าเขาทักไป happy birthday แฟนเก่าที่เป็นแฟนคนแรกของเขาใน DM ด้วยใน Instagram นะคะหนูก็ถามว่าทำไมต้องไป happy birthday แค่คนนี้คนเดียวล่ะเพราะว่าแฟนเก่าคนล่าสุดของเขาก็เพิ่งจะผ่านวันเกิดเหมือนกันอันนี้มาจากการปัญหาการรู้เยอะจริงๆนะน้องนะ
เออ
แต่ไม่เห็นจะต้องไป happy birthday เขาเลยเขาก็พูดติดตลกกลบเกลื่อน หนูก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรตอนนั้นก็แซวเพราะความหมั่นไส้ด้วยแหละแต่หลังจากนั้นหนูก็ไปเห็น IG ลับของแฟนค่ะไม่ได้ตั้งใจจะเผือกเลยนะคะแต่วันนั้นเนี่ยเล่น iPad ของเขาปัดเลื่อนไปเลื่อนมาไปโดนแอป IG พอดีแล้วเห็นว่าเขามี account อีก account หนึ่งใน IG ลับมีรูปหนูพร้อมคำบรรยายสุดแสนจะน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะก็แอบใจฟูนะคะแต่พอเลื่อนลงมาล่างสุดมีรูปที่เขาถ่ายกับแฟนเก่าด้วยซึ่งก็คือแฟนคนแรกของเขานั่นแหละพร้อมคำบรรยายที่แสดงความคิดถึงความรู้สึกผิดต่อแฟนเก่า ตอนนั้นหนูดิ่งไปเลยแต่ก็เป็นโพสต์ก่อนที่จะมาคบกับหนูนะก็เลยแอบโล่งใจไปนิดนึง <laughs> เหมือนหนูคุยกับตัวเองด้วยคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดไปด้วย
อืม
แต่ก็แสดงว่าเขายังติดอยู่กับแฟนเก่าคนแรกคนนี้ติดอยู่พอสมควรเลยแหละพอเลื่อนดู IG ของแฟนเก่าเขาก็เห็นว่าแฟนเราไปกดหัวใจให้แฟนเก่าทุกรูปเลยแถมยังตั้งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเวลาแฟนเก่าเขาโพสต์อะไรมันจะเด้งเตือนเลยค่ะตอนนี้รู้สึกแย่มากหนูก็ไปถามว่าทำไมต้องตั้งแจ้งเตือนเขาก็ตอบว่าก็เป็นเพื่อนกันยังอยากรู้ว่าเอ๊ะเขาเป็นยังไงบ้างมันเป็นความเคยชินหนูพูดไม่ออกเลยน้อยใจมากแล้วก็บอกไปว่าแบบนี้หนูไม่โอเคเขาก็ยอมเอาแจ้งเตือนออกนะคะแต่ความรู้สึกของหนูยังนอยอยู่เลยอะค่ะยังถามตัวเองทุกวันว่าตอนนี้เขาคบกับหนูเขายังรักแฟนเก่าคนแรกของเขาอยู่ไหมหรือทั้งหมดหนูคิดมากไปเองค่ะ
คือพี่ไม่ว่าอะไรนะถ้าหนูจะคิดมากเพราะว่ามันเป็นคุณสมบัติหนึ่งของผู้หญิงค่ะ
อืม <laughs>
เวลาผู้หญิงมีความระแวงเนาะเราก็จะคิดมากเป็นธรรมชาติของพวกเราแต่มันก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะว่ามันก็จะเป็นอันตรายต่อความสัมพันธ์ของเราด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาหนูคิดมากแล้วหนูมีพฤติกรรมยังไงเนาะถ้าคนเราคิดมากเนาะแล้วไป วุ่นวายกับเขาเธอต้องทำนู่นสิเธอต้อง
ค่ะ
หนูต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าใดๆก็ตามที่หนูทำนั้นถ้าเขาจะยังรักแฟนเก่าอยู่มันไม่ได้ช่วย
ค่ะ
ทำให้เขาเลิกรักได้ในขณะเดียวกันนั้นเขาจะยิ่งรำคาญหนูแล้วก็เห็นแฟนเก่าเขาดีมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นพี่ว่าหนูต้องตั้งสติให้ดีๆอะค่ะเรามักจะบอกกันอยู่เสมอเนอะว่ายิ่งระแวงยิ่งต้องทำตัวให้น่ารัก
อืม ค่ะ
ไม่รู้สิพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าเขายังรักแฟนเก่าอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าหนูยังรู้สึกว่า ในระหว่างเราหมายถึงเขากับเราเขายังดูแลเราดียังเป็นแฟนที่น่ารักยังทำทุกอย่างอย่างถ้าเราบอกว่าให้เอาออกเขาก็เอาออกอย่างเงี้ยพี่ก็ยังรู้สึกว่าอ่ะโอเคงั้นก็ลองกันดูสักตั้งหนึ่งก็ได้หนูก็แค่ทำตัวให้เป็นแฟนที่น่ารักที่สุด
อืม
นะคะบางทีต้องบอกเหมือนกันนะว่าบางอย่างไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็นทุกข์
ค่ะ
หนูไม่ต้องห่วงหรอกถ้าเกิดเขาไม่รักหนูจริงนะถ้าเกิดเขายังมีคนอื่นอยู่หรือเขาคบซ้อนหรือเดี๋ยวสักพักหนูจะรู้เองหนูจะรู้ได้เองโดยไม่ต้องไปตามสืบไม่ต้องเหนื่อยด้วยซ้ำไป
อืม ค่ะ
แต่ในวันนี้อะค่ะถ้าแม้ว่าไปเห็นอะไรแล้วมันรำคาญใจไปหมดแล้วมันก็ไปให้เขาไปวุ่นวายเขาไปหมดพี่บอกว่ามันเป็นอันตรายมากๆเลย
อืม
กับความสัมพันธ์ของเราเพราะฉะนั้นพี่ไม่รู้เหมือนกันถ้าหนูรู้สึกว่าแบบการรู้มากรู้เยอะ
ค่ะ อืม
มันเป็นอันตรายต่อความสัมพันธ์
ค่ะ
หนูก็รู้ให้มันน้อยลงก็ได้
อืม
เนอะแต่ในขณะเดียวกันนั้นก็อย่างที่บอกค่ะถ้าเรายังรู้สึกว่าเขายังดีกับเราเราก็ยังดีกับเขาก็ลองทำตัวให้ดีให้น่ารักเป็นแฟนที่ดีที่สุดไปก่อน
ค่ะ
แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดมีอะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเขานอกใจเราเขายังคบกับแฟนเก่าอยู่เขายังมีการติดต่อกันหรือใดๆก็ตาม เราก็แค่บอกตัวเองว่าเราได้ทำดีที่สุดแล้วถ้าเขายังไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความน่ารักของเราก็เชิญกลับไปหาแฟนเก่าจ้า
อืม ค่ะ
มันก็แค่นั้น
บิวเวลาบิวถามคำถามว่าทำไมอ่ะทำไมอ่ะบางทีหลายๆอันพี่รู้สึกว่ามันก็เป็นความกดดันและบางคำถามมันก็ตอบไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะทำไม Happy Birthday แฟนคนแรกและแฟนคนล่าสุดวันเกิดทำไมไม่ Happy Birthday
<laughs>
<laughs> คือเห็นป่ะมันมาจากความรู้เยอะของหนูแต่ทั้งหมดนะคะบิวเราเป็นคนปัจจุบันจงใช้เวลาในปัจจุบันให้เต็มที่จนความรู้สึกในอดีตของคนคนนั้นค่อยๆเลือนตอนนี้หนูกำลังทำให้ปัจจุบันดูไม่น่ามีความสุขอีกต่อไปอ่ะเพราะแฟนจะต้องตั้งคำถามประหลาดๆเต็มไปหมดเลยทำไมต้องกดไลค์เยอะๆด้วยอ่ะอย่างเงี้ยแล้วมันยิ่งทำให้เขาโหยหาอดีตว่า
หนูหวังว่าหนูจะได้คำตอบอะไร
ใช่ใช่หนูเขาจะอาจจะยิ่งรู้สึกว่าดูดิตอนเป็นแฟนเก่ากับคนนั้นคนนั้นน่ารักจะตายไม่เห็นค่อยวุ่นวายขนาดนี้เลยเห็นป่ะทำไมอยู่ๆหนูไปลดคะแนนตัวเองเข้าใจหมดเลยว่า อยู่กับหนูก็ต้องรักหนูสิ ก็รักหนูอยู่นี่ไงเขาถึงพยายามจะตัดการกดแจ้งเตือนออกตามที่หนูขอ เพราะฉะนั้นวันนี้ลุยกันไปสักตั้งเหมือนที่พี่ฉอดบอกจริงๆลุยและน่ารักที่สุดค่ะหรือแม้แต่เธอน่ารักจังเลยขอบคุณนะพอเราไม่สบายใจกับเรื่องนี้เธอก็ยอมที่จะไม่ทำด้วยน่ารักที่สุดเลยแฟนเรา ส่งพลังบวกให้แก่กันและกันขอบคุณในสิ่งที่เขาทำไม่ใช่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทำอะไรก็ตามจะมีความรู้สึกว่านี่ถ้าไม่ขอจะทำให้ไหมเนี่ยไออารมณ์แบบนี้น่ากลัวมากจริงๆนะคะน้องนะบิวนะสู้อีกแบบ เมื่อไหร่ก็ตามระแวงน่ารักใส่เข้าไปให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวก็รู้ว่าถ้าน่ารักกันขนาดนี้แล้วเธอยังไม่รัก เชิญจ้ะอยากไปไหนก็ไป
ค่ะ
นะ
ต่อไปน้องบีมนะคะน้องบีมบอกว่าคบแฟนคนแรกมา5ปีกว่าเพิ่งเลิกกันได้10เดือน
ค่ะ ค่ะ
แต่เวลาช่วยให้พอลืมเขาได้ไม่โหยหาไม่ร้องไห้แค่ยังคิดถึงอยู่ในบางช่วงเวลาแต่แฟนเก่ามาส่องดูสตอรี่บ่อยๆอยากถามพี่ๆว่าการที่เขามาส่องเราเขามีเหตุผลอะไรคะ
<chuckles>
ทั้งที่เขาเป็นคนทิ้งหนูไปเพราะไปเลือกคนใหม่แต่หนูไม่เคยโกรธหรือโทษเขานะเพราะหนูก็ไม่มีเวลาให้เขาไม่ได้ใส่ใจเขามากพองานหนูเยอะเพราะมีภาระหลายอย่างทำให้เขาไม่เข้าใจหนูแฟนเก่าหนูเขาไม่เข้าใจบอกว่าหนูไม่สนใจไม่ตอบแชทมันเลยเกิดเป็นปัญหาสะสมมาตลอดจนทำให้เราเลิกกันเขาบอกว่าเขาไม่โอเคไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วเพราะว่ามีคนทำหน้าที่แทนเราแล้วหนูเสียใจมากเพราะเขาเป็นรักแรกของหนูหนูรักเขามากจนมาตอนนี้มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเป็นคนจิตใจดีมีน้ำใจแต่ในใจหนูไม่เคยลืมแฟนเก่าได้เลยยังรอเขาอยากถามพี่ๆว่าหนูควรทำยังไงกับความรู้สึกผิดที่มีต่อแฟนเก่าดีคะ
อืม ค่ะ
มันรู้สึกตลอดว่าอยากได้โอกาสกลับไปแก้ไข ยังรอให้เขากลับมา
อืมน้องคะบีมเขาเป็นคนบอกเลิกเรานะ แต่น้องบอกว่าหนูก็รู้แล้วค่ะว่าหนูทำตัวไม่ดีนู่นนี่นั่นคนเราถ้ารักกันพร้อมจะให้โอกาสเสมอค่ะบีมแต่สิ่งที่เขาตัดสินใจบอกเลิกหนูแปลว่าเขาไม่ให้โอกาสหนูปรับตัวแล้วไง การที่หนูจะมารู้สึกผิดกับคนเก่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยจริงๆไม่มีอะไรมากไปกว่าหนูยังรักแฟนเก่าแต่แฟนเก่าไม่ได้รักหนูแล้วหนูอย่าไปวัดว่าแต่เขายังมาส่องหนูเยอะอยู่เลยนะคะถ้าหนูฟังคำถามก่อนหน้านี้การไปส่องเขาอาจจะแค่เป็นไงบ้างหว่าตอนนี้ แค่นั้นนะ มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าหุย โหยหาคนเก่าเพราะถ้าเกิดเขาโหยหาคนเก่าจริงเขาไม่ทำแค่ส่อง เขาสามารถที่จะทำอะไรตั้งหลายอย่างขอโทษกับสิ่งที่เขาทำร้ายจิตใจในการบอกเลิกวันนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะอุ้ยสารพัดวิธีที่จะดึงคนเก่ากลับมาแต่ตอนนี้เขาไม่ค่ะเขาแค่ส่อง คราวนี้หนูเองค่อนข้างพี่ห่วงจิตใจของหนูนิดนึงเพราะน้องบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตจิตใจดีมีน้ำใจ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วหนูไม่ได้รักเขานะต่อให้เขาจะดีแค่ไหนก็ตามอย่าไปดึงเขาเข้ามาเป็นแฟนเพราะหนูพูดอยู่แล้วว่าใจหนูเนี่ยไม่เคยลืมแฟนเก่า เคลียร์ทีละคนจบทีละคนไม่อย่างนั้นมันจะเหมือนกับคำถามต้นๆนะคะเป็นคนใหม่ที่ไม่เคยอยู่ในหัวใจคบเขาเพราะเขาเป็นคนดีเอ้าแล้วถ้าเขาเป็นคนดีหนูทำไมไม่ดูแลเขาดีๆล่ะยังเอาเขามาอยู่ใกล้ๆแล้วยังโหยหาคนเก่าตลอดเวลาอันนั้นแหละค่ะที่วันนี้เราพูดคำว่าไม่แฟร์บ่อยมากเราจะไม่แฟร์ต่อหัวใจของใครเลย
ค่ะและที่หนูบอกว่าหนูจะทำยังไงกับความรู้สึกผิดที่พี่ต่อแฟนเก่าอย่างที่พี่อ้อยบอกค่ะมันไม่ใช่อะไรทั้งนั้นแหละ มันแค่เป็นเหตุผลที่หนูยังรักแฟนเก่าอยู่แล้วหนูก็เลยพยายามอ้างถึงโน่นนี่เพื่อยังโหยหาเขาเท่านั้นเอง มันไม่ได้มีความรู้สึกผิดอยากกลับไปแก้ไขค่ะหนูผิดอะไรล่ะคะก็หนูก็แค่
อืม
คนคนหนึ่งที่มีภาระในชีวิตไง
ค่ะ
ถ้าคนเราบอกว่าถ้ามีภาระในชีวิตแต่มีแฟนแล้วต้องทิ้งภาระในชีวิตนั้นเพื่อมาดูแลแฟนพี่ว่ามันก็ไม่ถูกต้องนะ
อืม
กับสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบอยู่เห็นไหมคะว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิดเพียงแค่แฟนเก่าของหนูนั้นเขารับไม่ได้กับสิ่งที่หนูเป็นและเขาก็ไม่ได้คิดอยากจะช่วยกันจับมือแก้ไขด้วยซ้ำไป
ค่ะ อืม
เพราะถ้าเป็นคนที่รักกันจริงนะบางทีเขาอาจจะต้องบอกว่าเหรอภาระเธอเยอะมีอะไรให้ฉันช่วยแบ่งเบาได้บ้าง
ค่ะ
เขาควรจะเข้าใจ และพยายามแบ่งเบาจากหนูด้วยซ้ำไปเห็นไหมคะว่า ในที่สุดแล้วอ่ะมันก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าแฟนเก่าที่ไม่ได้รักหนูจริงเขาก็เลยทิ้งหนูไปบอกเลิกหนูเองด้วย
อืม ค่ะ
และหนูยังอยากจะกลับไปแก้ไขอะไรเหรอ ใช่ไหมแต่พี่เห็นด้วยกับพี่อ้อยค่ะใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตเราต่อให้ดีขนาดไหนถ้าเราไม่ได้รักต้องปล่อยเขาไป
อืม อืม
เนอะอย่าดึงเข้ามาเป็นดาราสมทบหรือว่าอย่าดึงเข้ามาเพื่อแบบเดี๋ยวสักวันนึงฉันจะได้ลืมแฟนเก่าได้แล้วฉันก็ได้มีเธอ
ค่ะ
พี่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์
ค่ะ
นะคะ
นะยิ่งเจอคนใหม่ที่ไม่ใช่ค่ะยิ่งคิดถึงคนเก่าใจจะขาดเชียวหลักคราวนี้น้องบีมนะตั้งสติมีสติแล้วเดินหน้าต่อไปฝากไปยังหลายๆคนด้วยนะคะรักแรกน่ะลืมยากแต่ไม่จำเป็นจะต้องไปปักหลักอยู่กับรักแรกจนลืมไปว่าชีวิตณปัจจุบันก็มีความสุขไม่น้อยไปกว่ารักแรกของเราเหมือนกันนะคะนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ค่ะเรายังมีอีกหนึ่งพอดแคสต์นั่นคือพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์จะมีรูปแบบอีกแบบหนึ่งก็คือเจ้าของเรื่องจะมานั่งคุยกันด้วยนะคะลองเข้าไป search ได้ใน Apple Podcast หรือในแอป Podcast ที่มี search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์ค่ะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode ที่แล้วใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ